สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ช่องรุ่งรัตน์ Pa Pai Do จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวค่ะ เราจะไปเที่ยวสวนสาธารณะ ใจกลางเมืองกรุงนะคะ เราจะไปสวนเบญจกิติกันค่ะ วันนี้เราจะเดินทางโดย รถไฟฟ้า BTS นะคะ สายสีเขียวค่ะ เราขึ้นที่สถานีสำโรงนะคะ แล้วเราจะไปลงที่สถานีอโศกค่ะ คุณผู้ชมคะ น้องหมาที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือ เขาไม่ใช่น้องหมาธรรมดานะคะ เขาเป็นเคนายค่ะ ที่แรกแอบตกใจกลัวเล็กน้อย แอบกังวล เอ๊ะ เขาจะกัดเราไหมนะ พอสังเกตการไปนานๆนะคะ เอ๊ะ น้องเขาคงไม่ใช่ น้องหมาธรรมดาแน่ๆ ก็เลยแอบสังเกตดูนะคะ อ๋อ ที่แถบเสื้อของ คนที่จูงน้องมานะคะ อ๋อ เป็น K9 Police K9 เขาเขียนไว้ว่าอย่างนั้น
สถานีต่อไปปุณณวิถี Next station ปุณณวิถี
น้อง น่าจะเข้าใจได้ว่าน้องเป็นสุนัขตำรวจนะคะ มาพร้อมกับครูฝึกนั่นเองค่ะ
Next station
น้องไม่มีความแตกตื่นเวลาผู้โดยสารเข้ามาในขบวนนะคะ
บางจาก
น้องจะมีความสงบนิ่ง ถ้าเปรียบเป็นคนนี่ก็คือ สงบอะค่ะ สุขุม นี่เราก็เดินทางมาถึงสถานีอโศกแล้วนะคะ ที่สี่แยกเมื่อกี้นี่คือสี่แยกอโศกนะคะ แล้วก็เดินเท้ามาเล็กน้อยนะคะ ประมาณ 700-800 เมตรนะคะ เราก็มาถึงประตู1นะคะ นี่ค่ะ เรามาถึงแล้วนะคะ ประตูสวนเบญจกิติค่อนข้างมีหลายประตูนะคะ สวนเบญจกิติเป็นสวนสาธารณะที่สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะ พระบรมราชินีนาถ พระบรมชนนีพันปีหลวงในโอกาสทรงพระเจริญพระชนมพรรษาครบ5รอบนะคะ พื้นที่ที่เห็นอยู่นี้เป็นส่วน ของสวนน้ำนะคะ ซึ่งเป็นบึงน้ำขนาดใหญ่นะคะ เขาบอกว่าเนื้อที่ประมาณตรงนี้นะคะ ประมาณ130ไร่ค่ะ แต่เนื้อที่ทั้งหมดนะคะ มีประมาณ450ไร่นะคะ ซึ่งเดิมทีเป็นโรงงานยาสูบเก่าค่ะ ซึ่งโรงงานยาสูบเขาก็ได้ย้ายออกไปจากพื้นที่นะคะ นี่เป็นบึงน้ำขนาดใหญ่นะคะ มีความลึกประมาณ 7 เมตรนะคะ ตอนที่ไปนี่ก็ จะเที่ยงจะบ่ายโมงแล้วนะคะ คือตื่นสายอะค่ะ ก็เลยได้ บรรยากาศผู้คนไม่ค่อยพลุกพล่านเท่าไหร่ ถ้ามาเช้ากว่านี้ เคยไปเช้ากว่านี้นะคะ ผู้คนจะออกมาวิ่งออกกำลังกายกัน ค่อนข้างเยอะมากๆ อันนี้สวนตรงที่เห็นอยู่นี่เป็นสวนแรกนะคะ มันจะมีสวนที่เชื่อมต่อ ตรงไปที่สกายวอล์กด้วยนะคะ ที่นี่เปิดตั้งแต่ตี 5นะคะ เดินทางสะดวกค่ะ มีทั้ง MRT ด้วยนะคะ ตรงหน้าศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ ที่เราเห็นไกลๆนั่นคือศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ อยู่บนถนนรัชดานะคะ เป็นสวนที่มีความเป็นเมืองสูงมากเลยนะคะ โดยรอบๆก็จะมีแต่คอนโดมิเนียมนะคะ ธรรมชาติ ค่อนข้างสวยงามค่ะ อันนี้ก็คือกังหันวิทย์น้ำนะคะ จะมีแขกต่างชาติ ชาวต่างชาติมาจ็อกกิ้งกันนะคะ ขนาดสายแล้วนะคะ จะบ่ายโมงแล้วยัง เพราะวันที่ไปแสงแดด รำไรอะค่ะ แดดไม่จ้ามาก วิ่งได้นะคะ จ็อกกิ้งได้ ก็จะมีม้านั่งให้นั่งตลอด ข้างบึงไปเรื่อยๆนะคะ จะบอกว่าต้นไม้ ในสวนนะคะ ต้นโตใหญ่มากๆนะคะ ร่มรื่นค่ะ ต้นสักนี่สูงใหญ่มาก ที่นับได้ประมาณ10กว่าต้นนะคะ ต้นสักซึ่งมีความสูงใหญ่มากๆนะคะ สะดุดตาเลยค่ะ ตึกรางบ้านช่องค่อนข้างสูงนะคะ ถ้าท่านผู้ชมสนใจอยากจะมาแนะนำให้มาช่วงเช้าค่ะ ประมาณตีห้าวิ่งเสร็จ เดินเสร็จประมาณ 6-7 โมงแล้วก็มาเดินทอดน่องดู ความสวยงามของบรรยากาศนะคะ ไม่งั้นก็คือตอนพลบค่ำค่ะ ประมาณบ่ายแก่ๆ สัก 5 โมงเย็นอะไรประมาณเนี้ยค่ะ สามารถนำของมาปิกนิกได้นะคะ นั่งทานอาหารได้ค่ะ สวนเบญจกิติเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ 17 ธันวาคม 2564 นะคะ ภายใต้สวนป่าเบญจกิติจะออกแบบโดยคำนึงถึงระบบนิเวศเป็นหลักนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีก 2 คลิปข้างหน้านะคะ รุ่งรัตน์ก็แอบวิ่งเล็กน้อยนะคะ นั่นมีหนุ่มๆมาวิ่งด้วยนะคะ เขาไม่ใส่รองเท้านะคะ พื้นคือเป็นพื้นที่ดีมากๆค่ะ คือไม่ใส่รองเท้าวิ่งนี่ได้เลย เหมือนการนวดเท้าไปในตัวค่ะ ภายในสวนเบญจกิตินอกจากพื้นที่สีเขียวภายในยังมีอาคารต่างๆนะคะ เช่นอาคารศูนย์กีฬาและอัศจรรย์กลางแจ้งนะคะ ที่รองรับได้มีที่นั่งได้ถึง 15,000 ที่นั่งเลยนะคะ แล้วก็ตัวอัศจรรย์นี้จะสวยมากๆนะคะ เป็นซีเมนต์นะคะ มีที่พักเท้าค่ะ นั่งสะดวกสบายมากๆแล้วภายใต้อัศจรรย์นะคะ ก็จะมีต้นไม้แทรกเป็นระยะระยะ ซึ่งสวยงามมากๆนะคะ คือเป็นถ้าใครมาปิกนิกเนี่ยเหมาะมากๆตรงจุดตรงอัศจรรย์นะคะ เป็นที่นั่งเล่นที่ปิกนิกก็ได้ เขาน่าจะเอาไว้จัดงาน อะไรสักอย่างนึงอะค่ะ เป็นพื้นที่ที่กว้างขวางมากแล้วก็ เรียกว่า private เลยก็ว่าได้ คือมันมีเนื้อที่เยอะเนาะ เขาทำเป็นโค้งๆวงกลมอะค่ะ ไปนั่งเล่น นั่งทานอาหารเล่น หลังจากที่เราเดินชมนู่นชมนี่ เหมาะเลยค่ะ รุ่งรัตน์ก็วิ่งกลับไปกลับมานะคะ เพราะแดดยังไม่ร้อนมากเท่าไหร่ นี่ทางลาดเดินนะคะ ดอกไม้ต้นไม้ก็จะขึ้นไปตามทางเดิน เขาออกแบบมาได้สวยงามมากๆค่ะ เขาเอาไว้อวดตา นักท่องเที่ยวอะค่ะ ใครไม่มาสวนนี้ถือว่าพลาดนะคะ นักท่องเที่ยวส่วนมากจะ เป็นพวกชาวต่างชาตินะคะ นักท่องเที่ยวเขาจะมาเดินเล่น เป็นส่วนใหญ่นะคะ ตรงบริเวณรอบบึงนี้น่าวิ่งมากๆค่ะ น่าจะกิโลกว่านะคะ วิ่งตั้งแต่ประตูตรงเกต1ไปถึงตรงศูนย์ประชุมอะค่ะ วิ่งไปกลับวนเป็นสี่เหลี่ยม อันนี้ก็ส่วนข้างในนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดู อันนี้คืออ่างล้างมือออกแบบมาได้น่ารักมากๆนะคะ เรียกได้ว่าตระการตามากๆค่ะสวนแห่งนี้ ดูต้นสักนะคะ ต้นใหญ่มากๆ ถึงกับต้องหยุดดูเลยค่ะว่านับต้นด้วยว่ามีกี่ต้นนะ คือมันสวยมากอะต้นใหญ่โตมโหฬารจริงๆต้นสัก นี่ คนหล่อถอดรองเท้านะคะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่กรุณาติดตามชมวิดีโอของช่องรุ่งรัตน์ Pa Pai Do นะคะ เดี๋ยวตามต่อที่ EP หน้านะคะ เป็น EP ที่ 2 และ EP ที่ 3 นะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ